ผมรับสินบนจากอัยการณรงค์ และนายชัชวิน ประธานบริษัทมาริยากรุ๊ป เพื่อบีบให้นายมารุตธำรงพันธ์ ยอมรับสารภาพว่า เป็นคนฆ่านางสาวเพียงฝัน
ไอ้เวร ไอ้ระยำ ไอ้สัตว์ มึงลองของเหรอไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหน มึงต้องการอะไร
ก็แค่อยากให้ดูอะไรดีๆชอบไหมล่ะครับ นี่แค่หนังตัวอย่างนะ ฉบับเต็มเนี่ยเรียงต่อกันยาวเป็นซีรีส์เต็มๆได้เลย รอรับชมด้วยนะครับ
ไอ้ส้นตีนคนหน้าส้นตีนแบบมึงไม่มีปัญญาทำอะไรกูได้หรอกเว้ย มึงมันก็แค่ลูกขี้ของมึงไม่รู้กูเป็นใครกูรู้ใครที่มึงยังมีลมหายใจได้อยู่ทุกวันเนี่ยก็เพราะกูไว้ชีวิตมึงไง
ชนะคดีลิฟต์นี้แล้ว ผมจะลากคอคุณขึ้นศาลคนถัดไป หลักฐานเมื่อกี้ จะเอาไว้แฉว่าคุณเคยโกหกอะไรในคดีพ่อผมไว้ ถึงเวลาชดใช้กรรมของพวกคุณละ